สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ Sisaket Channel นะครับจะมารีวิวโปรเจคเตอร์ Sony นะครับนี่คือ Sony Projector รุ่น VPL-CX หนึ่งสองศูนย์ นะครับความสว่าง สามพัน ลูเมนนะครับตัวนี้ นี่ครับ เป็น สาม แอล ซี ดี นะครับคุณผู้ชมครับเป็นโปรเจคเตอร์ สาม แอล ซี ดี ของยี่ห้อ Sony นะครับ นี่คือ Sony Projector นะครับรุ่น VPL-CX หนึ่งสองศูนย์ นะครับตัวนี้ความสว่าง สามพัน ลูเมนเลยทีเดียวนะครับเป็นตัวใหญ่นะครับอดีตอดีตตัวท็อปของ Sony นะครับสมัยก่อนตัวนี้ราคาก็ หกหมื่น กว่าๆนะครับในสมัยก่อนนะครับคุณผู้ชมครับตัวนี้ ยังคงใช้งานได้ดีนะครับแสงยังคงแจ่มนะครับด้วยแสงสว่าง สามพัน ลูเมนทีเดียวนะครับชั่วโมงก็ใช้ไปประมาณ สองพัน ชั่วโมงนะครับเหลืออีก สามพัน ชั่วโมงนะครับใช้ได้ ห้าพัน หรือ หกพัน ชั่วโมงนั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับ เมื่อตอนกลางวันนะครับผมทำการรีวิวฉายกลางวันไปแล้วนะครับทีนี้ผมจะทำการฉายกลางคืนนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวจะรีวิวการฉายภาพยนตร์ในตอนกลางคืนให้ทุกท่านได้ดูนะครับคุณผู้ชมครับ อ่าผมไม่มี จอนะครับผมก็จะฉายใส่กำแพงตรงนี้แหละครับเดี๋ยวผมจะปิดไฟฉายเลยนะครับเนื่องจากว่าตอนกลางวันนะครับผมฉาย ตอนที่มีแสงสว่างให้ดูแล้วทีนี้มาสายมาฉายในที่มืดนะครับคุณผู้ชมครับมาดูว่าระยะห่างแค่นี้ประมาณตั้งห่างประมาณสักสองเมตรกว่าๆเนี่ยมันจะได้จอใหญ่ขนาดไหนนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดเครื่องแล้วก็ไปปิดไฟเลยนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ อ่าเปิดแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ อ่าหลังจากที่ผมปิดไฟนะครับแล้วก็เปิดเครื่องนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดเครื่องเล่นแผ่น ดี วี ดี ก่อนนะครับคุณผู้ชมครับให้มันเล่นแผ่นนะครับคุณผู้ชมครับตรงนี้นะครับ อ่านี่แหละครับโลโก้ Sony ก็ขึ้นมาแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเอาอะไรไปวางไว้ให้ให้รู้ให้เปรียบเทียบได้นะครับว่ามันฉายได้จอใหญ่ขนาดไหนนะครับอ่านี่นะครับผมเอาพัดลมนะครับเอาพัดลมไปตั้งไว้ข้างๆให้รู้ให้เปรียบเทียบนะครับว่าฉายได้จอใหญ่ขนาดไหนนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดหาเครื่องเล่นนะครับทีนี้ฉายเครื่องเล่นกันนะครับคุณผู้ชมครับ อ่า <laughs> นี่ครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับนี่คือ Sony VPL-CX หนึ่งสองศูนย์ นะครับความสว่าง สามพัน ลูเมนนะครับคุณผู้ชมครับ ซึ่งยังให้แสงสว่างได้ดีทีเดียวนะครับคุณผู้ชม นี่ครับ ฉายกลางแปลงได้นะครับคุณผู้ชมครับไปฉายนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับต่อจากเครื่องเล่นบูเลนะครับตรงนี้มา แล้วก็ ของ เจ้า Sony Projector นะครับคุณผู้ชมครับ Sony Projector รุ่น VPL-CX หนึ่งสองศูนย์ นะครับตัวนี้ สภาพเครื่องก็ยังคง สวยงามแล้วก็แจ่มทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูเมนูนะครับคุณผู้ชมครับ อ่าเดี๋ยวมาดูเมนูกันนะครับเมนูกันนะครับ นี่ครับ อ่าเมนูนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวมาดูชั่วโมงกันนะครับว่าชั่วโมง อ่าเดี๋ยวมาดูชั่วโมงกันนะครับคุณผู้ชมครับ อ่าเดี๋ยวมาดูชั่วโมงกัน ผมใช้อ่าผมใช้โทรศัพท์นะครับเป็นรีโมทนะครับคุณผู้ชมครับ นี่นะครับคุณผู้ชมครับ อ่าดูชั่วโมงนะครับดูชั่วโมงการใช้ชั่วโมงไปนะครับใช้ไป สองพัน กว่าเองนะครับ ตรงนี้นะครับนี่ครับ สองพันหนึ่งร้อย นะครับก็ยังไม่ถึงครึ่งของมันนะครับคุณผู้ชม อ่านี่นะครับ ซึ่งก็ทุกท่านได้ดูนะครับคุณผู้ชมครับตัวนี้ ยังคงใช้งานได้แจ่มนะครับตัวนี้ขาย หกพันห้าร้อย บาทนะครับถ้าคุณผู้ชมท่านใดชอบก็ต่อรองมาได้เลยนะครับ